ค่ะต่อไปเราจะมาทำเป็นเมนูผัดแขนงกุ้งนะคะ อันดับที่หนึ่งเราก็จะใส่น้ำมันก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ พริกกระเทียมนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความเผ็ดของลูกค้าเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ แล้วเราก็จะผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ พอพริกกระเทียมหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยเนื้อสัตว์ค่ะ เนื้อสัตว์สามารถเป็นกุ้งหรือเป็นไก่หรือเป็นเนื้อสัตว์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ผัดกุ้งให้พอสุกนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่เป็นผัดแขนงค่ะ มีแขนงแล้วก็จะมีแครอทนิดหน่อยค่ะ ถ้าลูกค้าชอบน้ำก็จะเติมน้ำเปล่านะคะ ได้นิดนึงค่ะ ตามด้วยใส่เครื่องปรุง แล้วก็จะมีเครื่องปรุงเป็นน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ผงชูรสค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันให้ได้ที่นะคะ ผัดแขนงถ้าเราอยากทานให้กรอบสามารถน็อกน้ำแข็งน้ำเย็นได้นะคะลูกค้า แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดใส่จานได้เลย กุ้งเราก็จะเด้งมากนะคะลูกค้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดแขนงกุ้งค่ะ